สำหรับ ในกิจกรรมการทดลองที่เราจะทำในวันนี้นะครับ แบ่งนักเรียนออกเป็น หก กลุ่ม ซึ่งตอนนี้นักเรียนก็ถูกแบ่งออกเป็น หก กลุ่มแล้ว เป็นกลุ่มเดิมจากสัปดาห์ที่ผ่านมา ก็ในวันนี้เราจะทำกิจกรรมทั้งหมดอยู่สองตอน ทั้งหมดอยู่สอง สองตอน ซึ่งกิจกรรมอยู่ในหน้าที่ เจ็ดสิบแปด ใน หนังสือเรียนนะครับ ในหนังสือเรียน ทีนี้ให้แต่ละ คน ให้แต่ละคนศึกษาดูซิว่า ในการทดลองเนี่ย ที่เกี่ยวข้องกับกล้องจุลทรรศน์เนี่ย เปิดนะครับ เปิดไปหน้าที่ที่เกี่ยวข้องกับกล้องจุลทรรศน์นี่อยู่หน้าที่เท่าไหร่นะ หน้าที่แปดสิบสอง ทุกคนเปิดไปหน้าที่แปดสิบสองนะครับ ทุกคนดูซิว่ากล้องจุลทรรศน์เนี่ยมีส่วนประกอบอะไรบ้าง และมีหน้าที่อะไรบ้างในส่วนประกอบนั้นๆ หลังจากนั้นนักเรียนก็เปิดไปหน้าที่แปดสิบสามอยู่ข้างๆกันนั่นละ ก็จะมีขั้นตอนการใช้กล้องจุลทรรศน์อยู่ มีขั้นตอนการใช้กล้องจุลทรรศน์อยู่ มีทั้งหมดกี่ขั้นตอนนะ ขั้นตอนการใช้กล้อง อ่า วิธีการใช้กล้องจุลทรรศน์มีอยู่ทั้งหมด หก ขั้นตอน มีอยู่ทั้งหมด หก ขั้นตอน ทีนี้เรามาดูส่วนประกอบของ ของกล้องจุลทรรศน์สิ ทีนี้เรามาดูส่วนประกอบของกล้องจุลทรรศน์สิ มีอยู่ทั้งหมด โอ้หลายส่วนประกอบด้วยกัน ทีนี้เพื่อ ให้เราได้เห็นภาพที่ชัดเจนขึ้น เพื่อให้เราได้เห็นภาพที่ชัดเจนขึ้น ครูจะให้แต่ละกลุ่มเนี่ยส่งตัวแทนมารับ กล้องจุลทรรศน์ไปดูใกล้ๆเลย กลุ่มละหนึ่งเครื่อง เชิญเลยครับ รับเลย